นาฟหลานสาวแพทณปภาเคลื่อนไหวหลังเบนซ์เรซซิ่งถูกปล่อยตัวเย็นนี้ จากกรณีศาลฎีกาพิพากษายกฟ้องนายอัครกิตติ์วรโรจน์เจริญเดชหรือเบนซ์เรซซิ่งในข้อหาร่วมกันสนับสนุนหรือช่วยเหลือหรือสมคบกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดเนื่องจากพยานหลักฐานไม่เพียงพอส่วนความผิดในคดีฟอกเงินในชั้นอุทธรณ์เหลือจำคุกครบ3ปี4เดือนซึ่งจำเลยอยู่ในเรือนจำเกินกำหนดรับโทษแล้วจึงอนุญาตให้ปล่อยตัวออกจากเรือนจำได้ในช่วงเย็นวันนี้เวลา 18 นาฬิกาล่าสุดทางด้านนาฟหลานสาวของแพทณปภาก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยการโพสต์ภาพในวันแต่งงานของเบนซ์และแพทพร้อมกับระบุข้อความว่าฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความยินดีอย่างมากมาย